สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้ต้อมพามาตามผล เจ้าตัว ลูกเหม็นภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะพี่ม่อน แนฟทาลีน ไปไปแล้วมันเข็นหนี ลองดมเฮ้ยยังมีกลิ่นอยู่ม่อน เนี่ยนะ อ่า ยังมีกลิ่นอยู่อ่าต้อมทำคลิปไปครั้งที่แล้วเนาะใช้ลูกเหม็น ไล่แมลง อันเนี้ยมันจากต้นนี้นะ เดี๋ยวให้ดูความแตกต่าง แต่ก็มีข้อไม่ดีเหมือนกันนะดูเนี่ย อันนี้หงจ้วนเหมือนกัน หงจ้วนสือสองต้นนี้เป็นกิ่งตอนนะ เห็นชัดๆเลยว่า พันธุ์เดียวกัน แมลงน่าจะชอบเหมือนกันไอ้หงจ้วนเนี่ย อันนี้ดูเนี่ย อึ๊บ เล่นใบเฮี้ยนเลย นี่ไม่ได้ตัดไปนะครับ ข้างล่างเนี่ยต้องยังไม่ได้ตัดเลย มันกินใบโขนเลย เห็นแตะลูกเนี่ยลูกโผล่เต็มเลยนะ อ่าแล้วไปดูต้นที่เราใส่ลูกเหม็นไว้ใกล้ๆกันเนี่ย อันนี้ยังเต็มต้นอยู่เลย อันเนี้ยอยู่ใต้ต้นนี้ แต่ก็กลิ่นก็เริ่มหมดแล้วนะ เริ่มระเหยไป พามาตามผลเนาะ อ่าให้ดูว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่ได้จริงดูแล้วเนี่ย มันใช้ได้จริงนะครับ แต่แม่งเปลือง ลองแล้วเนี่ย ถ้ากำหนดโซน คือแมลงมันระบาดจัดอะเราวางเป็นโซนมันก็ไม่ช่วยอะไร ต้องอยู่ใต้โคนหรือเอาจริงๆอะต้องห้อยด้านบนเลยเนี่ย ต้องทำหลักเนี่ย เราห้อย มันถึงจะกันในแมลงค่อมที่มันกินใบเนี่ย พวกนี้ได้โหมันเล่นยอด เล่นใบแห้งหมดเลย เดี๋ยวต้องทำน้ำหมักไล่แมลง มาเพิ่มละ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยด้านบนถ้าเราห้อยไว้เนี่ยมันมันน่าจะได้ผลดีกว่านี้อ่ะดูความแตกต่างเนี่ยนะในใบด้านล่าง ยังเต็มที่มีลูกเหม็นอยู่ อันเนี้ยที่ไม่มี อาทิตย์ที่แล้วยังเยอะๆอยู่เลย นี่เรียบร้อยเลยข้างล่างโบเลยข้างบนนี่ก็ หมด ทุกใบเหมือนกัน ก็สรุปคร่าวๆเนาะว่า จริงๆแล้วมันได้ผลนะแต่ต้องดูแล้วความคุ้มค่ากับความยั่งยืนในการไล่แมลงเนี่ย มันจะไม่ค่อยคุ้มกันนะแนฟทาลีนเราซื้อมายี่สิบบาท ใส่ได้ประมาณสี่กระป๋องแล้วอยู่ได้อาทิตย์เดียวเนี่ยเริ่มระเหยหมดแล้วกลิ่นไม่แรงแล้ว แต่ถามว่าได้ผลไหมได้ผลนะแต่ต้มว่าน่าจะสิ้นเปลืองเกินไปอันนี้ก็เอามาเอามาทดลองให้ดูเนาะเนี่ยใส่ไปอาทิตย์หนึ่ง ต้นเนี่ยเห็นเห็นเลย มีตรงไหนที่ใส่ไว้ สำหรับหงจ้วนนะ อ่าเรามาดูนี่ตรงนี้ตรงนี้มีขวดหนึ่ง อันนี้หงเป่า นี่นะ ที่มีไม่โดนเลย ที่มีแนทาลีนหรือลูกเหม็นเนี่ยฟางอยู่ใต้โคนต้น จริงๆถ้าห้อยเนี่ยน่าจะได้ประสิทธิภาพกว่านี้ ฝั่งนี้ อ่าฝั่งนี้มีต้นหนึ่ง ตรงนี้ โอ้อันนี้ต้องตัดแต่งใบคลิปที่แล้วเนาะก็ไม่ค่อยโดนกวนนะไม่ค่อยโดนแมลงกวน ฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้ไม่มี ยอดโดนลืมเนี่ย เห็นไหม โอ้ ถ้าจะใช้ลูกเหม็นเนี่ยต้องว่ามันอาจจะแบบเขาเรียกอะไร สิ้นเปลืองเกินไปอ่ะเดี๋ยวหาวิธีอื่นเนาะเดี๋ยวจะทดลองน้ำหมักไล่แมลงเนาะเพราะว่าแปลงที่นครสวรรค์นะแปลงที่ตาคีพ่อต้อมเขาทำอยู่ตัวแล้วอะ แมลงมาก็มันก็จัดการกันเองก็เลยมันก็เท่าไหร่เนี่ยอือหือ นี่อะไรเอ่ย ยอดลืมเลย อันนี้น่าจะเพชรน้ำหนึ่งวะ ไปไหนแล้ว แท็ก แท็กไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่ต้นงามงามน่าจะเพชรน้ำหนึ่งครับต้นเนี้ย โดนยอดเลย เนี่ยเนาะก็มาให้ดูเนี่ย ต้นนี้มีนัฟทาลีนอยู่ เฮ้ยมีลูกเหม็นเดี๋ยวติดปาก นี่นะ ใบก็งามเลยดูดิ ไม่โดนกวน โอเคครับก็พามาดูผลนะหลังจากใช้ไปหนึ่งอาทิตย์ นี้ต้อมเริ่มตัดแต่งหญ้าไปด้วยตัดหญ้าไม่ใช่ตัดแต่งหญ้า ตัดหญ้าไปด้วยก็น่าจะ ช่วยเรื่องแมลงไปได้อีกหน่อยหนึ่งจะได้ไม่เป็นที่ที่อยู่ที่ซ่องสุมของแมลงอะเนาะนี่นี่นี่เนี่ย อันนี้ อันนี้น่าจะหงปีหงปะ หรือพลอยแดง อ่านี่พลอยแดง พลอยแดงเนี่ยไม่มีลูกเหม็น อ่าแล้วดู อันนี้อะไร อ่าอันนี้หงปีหงที่มีลูกเหม็น นะ ถ่ายไกลๆใบโกนเลย เห็นไหม อันนี้หงปีหงเหมือนกัน ไม่มีลูกเหม็นคือรัศมีมันแคบอะ โอ้โหเนี่ยคาตาเลยระบาดหนักจัด เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอน้ำหมักและแมลงพวกมึงเนี่ย เนี่ย เห็นชัดๆเลย โอ้แล้วกำลังเริ่มติดดอกด้วยแม่งกินแบบ เนี่ยต้นนี้มี นะต้นนี้มีลูกเหม็นเดี๋ยวขอตัดภาพแป๊บนึงนะจัดการกับพวกมันกัน มาดูผลกันเนาะ ก็ อันนี้อันนี้จาก ความคิดเห็นส่วนตัวนะต้องว่ามันใช้ได้แต่มันต้องห้อยทุกต้นอะดูทรงแล้วนะเป็นโซนคงไม่ไหวนะ ต้นไหนห้อยอยู่ก็ไม่ค่อยโดน เนี่ยนะ ก็ไม่ค่อยโดนต้นไหนไม่ได้ห้อยก็โดนลุมไปหน่อยเนี่ย นี่ก็น่าจะเพชรน้ำหนึ่งติดลูก ทรงเนี้ย มันเล่นยอดกุดหมดเลยนะ เดี๋ยวต้องหาเวลา มาจัดการซะหน่อยละ โอเคครับก็พามาตามผลกันเนาะสำหรับการใช้ลูกเหม็นไล่แมลงค่อมแมลงกินใบที่มันกินโหดๆนะต้องว่ามันก็ใช้ได้ผลนะ แต่เปลือง แล้วมันก็ไม่ยั่งยืนด้วยอาจจะต้องเพิ่มด้วยน้ำหมักไล่แมลง สูตรเผ็ดร้อนสูตรรสฝาดอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะเริ่มทำแล้วบานใกล้เสร็จเต็มที่แล้วเนาะก็รอตามดูกันเนาะวันนี้ก็พามาดูผลกันว่าเออเนี่ยหนึ่งอาทิตย์เนี่ยใช้ไปเนี่ย ใช้ลูกเหม็นไปเนี่ยเห็นไหมสองต้น ชัดๆเลยอันนี้ใบยังเยอะกว่าอันนู้นเริ่มเฮี้ยนหมดแล้ว โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาดูกันไม่มีเรายามเย็นก็ลงแปลงบ้างวันนี้ทำบ้านทั้งวันเลย ก็ถือโอกาสมาเข้าแปลงเวลาต้องอยู่ในแปลงฝรั่งแล้วต้องรู้สึกว่า ต้องผ่อนคลายอ่ะไม่ต้องออกไปเที่ยวไหนมีความสุข ก็เลยพาพี่ๆมาดูยามเย็นกันแล้วก็เก็บผลเรื่องการใช้ลูกเหม็นในการไล่แมลงมาฝากกันด้วยเนาะเผื่อใครเอาไปปรับใช้เนาะปลูกไม่เยอะ ไม่กี่ต้นปลูกในกระถางในบ้านแล้วโดนแมลงพวกนี้ก็ลองเอาลูกเหม็นพิมเสน การบูนอะไรพวกนี้สลับกันไล่ก็ต้องคิดว่าถ้าปลูกไม่เยอะก็ยังยังใช้ได้ผลอยู่นะเพราะว่ามีต้นยออยู่ต้องเคยเอาไปแขวนนะมันกินแบบ เฮี้ยนเลยพอรอบหลังมันมาอีกก็เลยเอาไปแขวนก็ยังยังได้ผลอยู่ ก็เลยเอามาเป็นข้อมูลเนาะเผื่อพี่ๆได้นำไปปรับใช้กันเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ